เข้าสู่การประกอบพิธีในทางพระพุทธศาสนา ท่านเจ้าคุณพระราชโพธิวรคุณ ด็อกเตอร์เมธาจารย์กรุ๊ป โดยครอบครัวของคุณชวน คุณอำไพ ลูกหลาน ครับ ขอเชิญคุณพ่อไป การะนี้ อิมินา สักกาเรนะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ปฏิภาณโสภณ พระเดชพระคุณเจ้าหลวงพ่อ พระธาตุดอยสะเก็ดแห่งนี้หลายปีมาแล้วนะครับ
โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวัง ตวัง วิ ปะทักขิเณ สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิเณ
ตัง สุมังคะลัง
ข้างบนนั่น สุปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ
ไปนั่งตี้อันเต็นท์
เปลี่ยนกันมา ก็ไปได้ครับ เดี๋ยวกูน่ะ
มีอยู่ก้อนเดียว
กราบอันนี้นะ พิธีมี